แลบแลบไว้ว่าแม่เนาะ แล้วก็ทาให้ไม่ให้มันขึ้นเงาอะนะ มันเป็นเงากระจกขัดเงากระจก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเบิ่งก่อนมา จุดแจ้งราคาให้ลูกค้าก่อนนะหนึ่งสองสามนะคะมาจัดโปรโมชั่นนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะรวมส่งนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะสามสี่ห้าหนึ่งพันบาทถ้วนนะคะราคาเฉพาะวันนี้นะคะลูกค้า จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าพิเศษสุดแล้วนะคะวันนี้จะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะช่วยมาตามสูตรของช่างนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะหนึ่งสองนะคะสี่ห้าหกนะคะสามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ full tank ทุกเล่มนะคะ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเนาะตัวนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะด้าม สันหนา จะอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะเล่มนี้ นะคะ cutting นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะคะ มาเล่มที่สองจะเป็น ทรงแคมป์นะคะ ขัดขาวนะคะด้ามไม้พยุงนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะสันหนาจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลนะคะด้ามยาวห้า ห้า ไอ้กำลังไปได้สวยว่ามาถึงอีกแล้ว นะคะ นี่ว่าจำได้เลยจำไม่ได้อีก ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะเล่มที่สามจะเป็นโบวี่นะคะโบวี่นะคะ เอส ยู พี เก้า นะคะทำเป็นร่องเลือดนะคะร่องเลือดนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่หกมิล ด้ามยาวนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า นิ้วนะคะเล่มนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย แต่สุดคุ้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งพันเนี่ยสุดคุ้มอีหลีอันนี้ก็โบวี่นะคะทิ้งผิวไฟจะเป็นเหล็กแหนบนะคะเหล็กแหนบนะคะตีร้อนขึ้นรูปนะคะ งาน handmade นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วนะคะความกว้างความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสาม นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะด้ามยาวด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดหก นิ้วนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง ยี่สิบเจ็ด ท่านนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง สิบหก ท่านนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง สิบ ท่านนะคะสามช่องเนาะมื้อนี้จะมาจัดโปรโมชั่นเลยเด้อโปโปโปเลยมา หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ รวมส่งนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะมาเล่มที่ห้านะคะจะเป็นทรง ทรงอย่างก็ อันทรงดอกบัววะ หัวปลาดุกหมออะไรก็หัวเอ้าความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่หกมิลนะคะด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นิ้วนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งนะคะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะคะเล่มนี้ นะมาเล่มที่หก แมงเม่าอือ ไฟมาแล้ว แลมโบ้นะคะแลมโบ้นะคะด้ามไม้พยุงนะคะ full tank สุดคุ้มเล่มนี้ถ้า หนึ่งพัน บาทนะ หนึ่งพัน บาทนะคะแลมโบ้นะคะแลมโบ้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ หก มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะหมดแล้วหมดเลยเด้อลูกค้าเด้อถ้าสั่งทำอีกบ่ได้ราคานี้เพราะว่าจะมาจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะคะ อ่าเล่มนี้ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งนะไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะใครอยาก ทักถามรายละเอียดนะ ศูนย์เก้าศูนย์นะคะเก้าสองสามนะคะสามหกสองสาม